สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีอีกครั้งนะคะ วันนี้บีมีคำแนะนำจากคุณหมอนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกอยู่ในช่วงวัยเรียนนะคะ อายุ สามถึงหก ปี ว่าเราควรจะดูแลอย่างไรกันบ้างนะคะ ค่ะ เราก็มาอยู่กับกุมารแพทย์ทั่วไปนะคะ กับนายแพทย์ธีรพงษ์บุญยรีพันธ์นะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณบี
สวัสดีค่ะอาจารย์เอ่อเด็กในช่วงที่วัยเรียนอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามช่วง สามถึงหก ปีอะค่ะเขาป่วยเป็นอะไรกันบ้างคะช่วงนี้เด็กในวัยนี้
ครับ อ๋อ ว่าไปแล้วนี่เด็กป่วยกันตั้งแต่เกิดเลยนะครับนะฮะแต่ว่าเรื่องมันก็เปลี่ยนไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับเอ่อเด็กช่วงเนี้ย สามถึงหก ปีเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยเด็กเริ่มแข็งแรงขึ้นนะครับมีการเจริญเติบโตของร่างกายเนี่ยมีเขาเรียกอะไรทางกายภาพเนี่ยเปลี่ยนแปลงซนนะครับ <laughs> วิ่งกันอุตลุดเลยนะครับก็เริ่มไปโรงเรียนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยโรคที่เจ็บป่วยเนี่ยเป็นโรคจากการติดมาจากโรงเรียนทั้งนั้นเลยแล้วก็มาเผื่อแผ่คุณปู่คุณย่าหน่อยหรือว่าเผื่อแผ่น้องๆหน่อยนะครับ เอ่อเรื่องหวัด นะครับเรื่องการเป็นหวัดก็ยังครองแชมป์อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันมีกลุ่มโรคอื่นที่ดู ให้ความสำคัญมากขึ้นหรือกังวลใจมากขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาเป็นแล้วมันจะระบาดนะกันทั้งโรงเรียนเนี่ยตัวอย่างแรกเลยก็คือไข้หวัดใหญ่ นะครับตั้งแต่จำคุณบีไม่รู้จำได้ป่ะตอนสมัยที่เชื้อสายพันธุ์ใหม่นะครับ
ระบาดมาใหม่
สองพันเก้า นะก็ระบาดปีแถวๆนั้นนะครับตอนนี้
ค่ะ
สองพันสิบสอง นะครับ สองพันเก้า ก็ลดบทบาทหน่อยเป็นไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลที่ยังระบาดอยู่นะครับก็เป็นโรคที่เด็กเนี่ยเริ่มป่วยกันบ่อยอาการไข้หวัดใหญ่ในเด็กคล้ายผู้ใหญ่นะครับก็คือไข้สูง นะไข้สูงแบบเรากินยาเวลาเรารักษาไข้หวัดเนี่ยมันจะรู้สึกว่าใช้ยาลดไข้ไม่รุนแรงเท่ากับไข้หวัดใหญ่เพราะว่าหมดฤทธิ์ยาไม่ได้เลยไข้สูงตลอดเลยเด็กหลายคนเนี่ยจะมีอาเจียนแล้วก็จะมีเรื่องท้องเสียบ้างนะครับอาการหวัดไม่ชัด มันมาวันหลังๆวันที่สามที่สี่เนี่ยจะเริ่มมีหวัดมีน้ำมูกที่ต้องให้ความสำคัญก็คือว่าเนื่องจากภาวะไข้สูงก็กินไม่ได้เด็กก็จะทรุดโทรมลงแล้วก็ความทรุดโทรมตรงนี้อาจจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อน เป็นโรคที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีนอันนี้ผมคิดว่ามีความจำเป็นแล้วก็มีประโยชน์มากในการป้องกันไว้นะครับ อีกโรคหนึ่งที่พูดกันบ่อยในเด็กอนุบาลก็คือโรคมือเท้าปากนะครับคุณบีคงได้เห็นคนไข้อยู่เรื่อยๆครับนะครับมากันประจำนะครับโรคมือเท้าปากเนี่ยเป็นโรคแต่โบราณแล้วนะครับที่จะมีอาการของโรค
อ๋อเจอโรงเรียนโรงเรียน
มีแผล ในปากเด็กก็แสดงอาการเลยน้ำลายยืดเคยน้ำลายไม่ยืดแล้วก็ตอนหลังไม่กลืนน่ะน้ำลายก็จะยืดแล้วก็เด็กบอกได้แล้วว่าเจ็บ อ้าปากดูเนี่ยมักจะเจอลิ้นเป็นแผล มีอาจจะมีที่เหงือกหรือพุ้งแก้มหน่อย ถ้า โบราณอาจจะบอกว่าร้อนในนะแต่สังเกตดูดีๆร้อนมากไปหน่อยเพราะว่ามันมีแผลทั่วทั้งปากเลยนะครับแล้วก็เด็กมักจะเพลียเพราะว่าไข้ขึ้นในโรคมือเท้าปากเนี่ยมันจะมีโรคบางโรค
ค่ะ
ที่เป็นเชื้อโรคตัวอันตรายเนี่ยแอบซ่อนอยู่ซึ่งในเมืองไทยเจอไม่เยอะแต่เราก็ให้ความสำคัญในการเฝ้าระวังที่เราเรียกว่าเชื้อเอนเทโรเจ็ดสิบเอ็ดอาการสำคัญของเขาก็คือมาแบบโรคมือเท้าปากนี่เลยนะครับแต่เชื้อตัวนี้มีภาวะแทรกซ้อนที่สมองไปทำให้ก้านสมองอักเสบแล้วก็ทำให้เกิดภาวะเหมือนไข้สมองอักเสบนะฮะเกิดภาวะที่อันตรายถึงชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่เป็นโรคมือเท้าปากเนี่ยเราจะต้องพยายามบล็อกหรือว่า ให้การระบาดของโรคเนี่ยน้อยสุดเพราะว่าถ้ามีผู้ป่วยโรคมือเท้าปากมากขึ้นเป็นหมื่นเป็นแสนรายเนี่ยมักจะมีโอกาสที่จะไปแจ็คพอตเจอเชื้อเอนเทโรเจ็ดสิบเอ็ดระบาดพ่วงเข้าไปด้วยเออผมเกือบลืมไปนะคุณบีอีกเรื่องหนึ่งใช่เพราะพูดถึงเวลาไปโรงเรียนเนี่ยมันเป็นช่วงฤดูฝนช่วงฤดูฝนเนี่ยเป็นช่วงที่ไข้เลือดออกมักจะเยอะไข้เลือดออกนี่เด็กจะไม่มีอาการเกี่ยวกับคัดจมูกหรือหวัดเลยจะเด่นเรื่องอาเจียนกับกินไม่ไหวกินไม่ได้จะอาเจียนแล้วก็
ไข้เลือดออกหรือเปล่าคะ
เนื้อตัวคนไข้เนี่ยจะมีมองเหมือนผิวแดงๆตัวแดงๆหน่อยเพราะว่าร่างกายจะขาดน้ำค่อนข้างชัดแล้วขาดน้ำมากกว่าคนไข้ไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
อันตรายเขาอยู่ตรงวันที่คนไข้ป่วยไปแล้ว สี่ห้า วันเพราะงั้นถ้าเราวินิจฉัยหรือว่าเราดูแลเราได้รู้ก่อนว่าคนนี้เริ่มป่วยเป็นไข้เลือดออกวันที่หนึ่งวันที่สองเนี่ยเรายังเฝ้าแล้วก็ดูแลที่จะให้เขาผ่านไอ้ภาวะวิกฤตไปได้ง่ายเรื่องการพักผ่อนการนอนเนี่ยสำหรับเด็กเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นหลักๆเลยก็คือกินน้ำเยอะ
ค่ะ
นะครับกินน้ำเยอะนอนให้เยอะ ล้างมือให้สะอาดเรื่องเป็นใจใจความสำคัญในการที่ทำให้สุขภาพเราแข็งแรง ครับ
ค่ะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณคุณหมอธีรพงษ์บุญยาลีพันธ์มากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ info dot sns at samitivej dot co dot th ค่ะ หรือพูดคุยกับพี่ Nursey Care Bear ได้ที่ facebook dot com slash kidhospital ค่ะ สวัสดีค่ะ